ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมจะมาเบิ่งว่า กล้วยนอนี่ นอมันอยู่เลิกส่ำใดนะครับ ครับ เบิ่งครับ นี่ดิน อันนี้ดินที่ถมนะครับ ลงมานี่นะครับดินที่ถมไม้นี่ครับนี่ที่ขุดถมไม้นะครับเบิ่งนะครับความต่างอันนี้คือดินเก่า ดินเก่าอยู่หมอกระจก บ่ ดินเก่านะระดับนี้นะครับดินถมไม้ นะครับ ดินเก่า ผมขุดลงไปอีกนะครับ ดินคมขุดมองจากดินเก่าเนาะจากดินเก่าซ้ำนี่ ผมขุดหลุมลงไปอีกขุดหลุมลงไปอีก นะครับเลิกซ้ำนั่นแหละครับ จากดินเก่า เบื้องหน้าตัด นะครับ สีเลือกซ้ำนี่นะครับ สีเลือกซ้ำมากระจก เลือกลงไป มานี่คือหน้าดินที่เริ่มขุด นะครับ แล้วไปถึงทับโดยดินไม่อีก นะครับเนาะ นอจะอยู่พีนะครับข้างล่างเลย ครับนี่ถมขึ้นไหมนะครับ ยังไม่พอนะครับ ถมขึ้นไหม นะครับเบื้องระดับที่บันครับ ระดับที่ต้องปรับนะครับ อันนี้ยังต่ำนะครับ ระดับที่ต้องปรับ เบื้องมุมนี้นะครับ เลิกว่าพอนะครับปรับก็คือความหมายว่า ก็ต้องเอาดินส่วนที่สูงตัวนี้ กบ ปุ๊บอีกนะครับ สรุปแล้ว ดินต้องมากบ อยู่ประมาณนี้นะครับ ดินนอฝนสมีนะครับจริงๆนอเกือบเมตรนอเมตรแหละครับนอเมตร เมตรกลัวๆนะครับจะเหลือ เห็นซ้ำนี้นะครับ แล้วก็ ทุกสั้นที่ปกคลุมแบบนี้ ก้อนดินจะทับก็สิมีหญ้าซ้ำ ปกไว้เป็นสั้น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  ขึ้นมานะครับ ขนาดขุดไม่ไหมเสียบ่ครับฝนตกมานี่แห้งๆครับ มันบ่พังเลยนะครับ เบิ่งครับ เป๊ะครับ บ่พังครับ หญ้าเฮายึดไว้ครับ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง นะครับนี่มุมฉากเหลี่ยมเลย เหลี่ยมเป๊ะนะครับ นะครับ ฝนตกมานะครับ อันนี้ดินแต่งไหมครับ มาเนี่ยงามปะ ดูมุมสูง เป๊ะนะครับขอบมุมเป๊ะไม่มีพัง เป็นไงครับ ปกติดินคุ้นไหมขันฝนตกมาเป็นไงครับ พังยาวๆนะครับเบิ้งครับ การยึดเกาะนะครับ ใยกล้วย เปลือกกล้วย หญ้าที่เขาถมนะครับ ดินกบไว้พุ่นแล้วครับ ให้ก็เหล็กให้ก็เหล็กเส้นยึดไว้แบบนี้ครับ เป็นไงครับ เป๊ะ ประโยชน์เหลือหลายนะ ครับ สวัสดีนะครับ อ๋อ เรื่องบรรยากาศโดยรวมกัน โอ้ยมือสั่น นี่หมุนนะครับ มีหลายองศานะครับชีวิต หมุนได้อิสระนะครับชีวิต วงกลม มันควรจะเคลื่อนที่ได้อิสระนะครับ เราจะเคลื่อนไปวิถี ที่เราอยากเคลื่อนนะครับ แล้วใครเป็นผู้กำหนดครับ เฮานี่แหละครับ ย่างไป เดินหน้า หรือว่าสิถอยหลัง เอียงไปอีกซ้าย เอียงไปทางขวานะครับ จุดที่เราเลือกไปองศานี้ก็ได้ นะครับ งดงาม ทุกก้าวเดินทุกองศา สวัสดีครับเริ่มเลอะแล้ว